ตอนนี้เพื่อนต้องสร้างห้องนี้นะ ฉันกำลังรอนายอยู่ นายเข้าใจไหมฉันกำลังรอนายอยู่นะ ไปสร้างห้อง แอปนี้เร็ว เดี๋ยวใครมาเนี่ย นี่เพื่อน เดี๋ยวเราจะพิมพ์ไปให้ เดี๋ยวฉันถามไปเมื่อกี้
นี่นาย เพราะว่าโทรศัพท์นายโรคจิตแล้วใช่ไหม
เออฉันถามไปปั๊บ แล้วนายก็ตอบอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวนายรีบเข้าแอปนี้เลยนะแล้วนายก็ต้องชวนฉันมาด้วย อันนี้นะเพื่อน หนูอยากให้เกมเป็นบอสให้ทำกับหนูมั่งหนูถามไปแล้วหนูถามว่า ได้ทำ อะไรสักนั้นก็ไม่รู้จะไม่ได้แหละ เพื่อนรีบเข้าแอปอันนี้เลยนะ รีบเข้าแอปเลยแล้วก็เดี๋ยวฉันจะรอนายเอง โอเคไหม